ไม่ใช่แค่มาหยอด oh no oh no เธอคนเนี้ยนะชอบกอด
ถึงจะไม่ได้ปอด oh no oh no ใจก็คิดจะขอถอด ที่หาว่าฉันน่ะ playboy ก็เพราะว่าเธอน่ะ playgirl เราพวกเดียวกันไม่ใช่หรอ
เจอกันมันเขี้ยวตลอดเธออย่ามาทำยั่วนะเธออย่ามาทำเล่นนะ
เธอทำใจถึงตลอดต้องเกิดอารมณ์บ้างละมันคงต้องโดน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 บ้าง มากันหน่อยได้ไหม ให้กันหน่อยได้ไหม
Oh baby girl ทำตัวสนากัน ก็ตอนเธอยิ้มในใจฉันร้อนใจ You sexy girl ก็เธอนั้นน่ากัน ก็ในคืนนี้มีคนต้องเลือดสาด
เธอทำให้ฉันตื่น Hey girl hey girl ทุกๆคืนไม่ได้นอน คงจะห้ามลำบาก Hey girl hey girl เธอต้องรักกับฉันก่อน
ที่หาว่าฉันน่ะ playboy เพราะว่าเธอน่ะ pretty girl เราพวกเดียวกันไม่ใช่หรอ
เจอกันมันเขี้ยวตลอดเธออย่ามาทำยั่วนะเธออย่ามาทำเล่นนะ
เธอทำใจถึงตลอดจนเกิดอารมณ์บ้างละมันคงต้องโดนบ้างละมันคงต้องโดนบ้างละ
มันคงต้องโดนบ้างละ
มากันหน่อยได้ไหม
Suck it everybody. Suck it, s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 uck it.
ให้กันหน่อยได้ไหม
Oh baby girl ทำตัวสนากัน ก็ตอนเธอยิ้มในใจฉันร้อนใจ You sexy girl ก็เธอนั้นน่ากัน
ในคืนนี้มีคนต้องเลือดสาด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และช่วงที่สามสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย ครับ และขอเสียงปรบมือต้อนรับกับวงแวม ใครเป็นใครนะครับ แนะนำตัวเองกันสักนิดหนึ่งจากฝั่งผมก่อนเลยฮะสุดหล่อครับว่าไงครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมปังปอนครับผมวงแวมครับ
อ่า ต่อเลยครับต่อเลยครับ
สวัสดีครับผมญี่ปุ่นแวมครับ
ท่านต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับผมตูนวงแวมครับ
สวัสดีครับแพนแวมครับ
สวัสดีครับผมไทม์แวมครับ
สวัสดีครับแบงค์แวมครับผม
สวัสดีครับผมวินแวมครับ
สวัสดีครับ
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่แวม
เพลงเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงชื่อว่า
ชื่อเพลงกันนะครับหรือว่า Suck It นะครับเป็นซิงเกิลแรกนะครับของพวกเรานะฮะวงแวมนะฮะเป็นแนว electronic dance นะครับผมก็เต้นกันนะฮะไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับผมกับเพลงนี้ฮะ
ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีซิงเกิลที่ สอง ปล่อยมาแล้วครับ ก็คือชุดแรกของเราเนี่ยถ้าใครได้ดู เอ็ม วี ครับก็คือจะเป็นสูทสีดำและซิงเกิลสองคือจะเป็นชุดนี้ครับ ชื่อเพลงว่ามากับเขาแล้วเหงายังไง
เป็นเพลงช้า
เป็นเพลงช้าๆซึ้งๆครับที่จะมีเหตุการณ์บอกเลิกถึง เจ็ด แบบ เจ็ด คนด้วยกัน
พูดถึงเนื้อหา เอ็ม วี เพลงสองสักนิดนึงแล้วกันครับเธอก็มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยและเธอมาทำกับเราเหมือนแฟนทำไม ก็แปลเป็นเนื้อเพลงว่ามากับเขาแล้วเธอมาเหงา
เหงาทำไม
ใช่ครับผม
เยี่ยมเลย
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆวงแวม เอาละครับคุณผู้ชมครับและช่วงนี้นะครับเป็นช่วงกิจกรรมที่ให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการนะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนะครับจะได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามานะครับคือคุณโสพลเจริญกองชูนะครับจากกรุงเทพมหานครนี้เองนะครับเขียนเข้ามาว่าอย่าเพิ่งท้อแท้ในสิ่งที่ยังไม่พยายาม และอย่าเพิ่งหมดหวังในสิ่งที่ยังไม่เริ่มต้นนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาตัดสินกันแล้วนะครับว่าค่ำคืนนี้ใครจะคว้าเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทไปช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับทุกคนครับ
หนูอยากได้เงินไปรักษาลูกนะคะอย่าลืมโหวตให้หนูนะคะเอหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะ
คอยอยากได้เงินไปรักษายายโหวตข่อยแน่เบอร์สามสิบสองอย่าลืมเด้อ